ชุมชน shiba inu ได้ทำการลบชิบะจำนวน 180 ล้านตัวออกจากการไหลเวียนภายในระบบ โทเค็นมีมอีกจำนวนมากยังคงถูกเผา แต่ราคายังคงไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด Bitcoin of America ได้เพิ่ม Shiba Inu ลงในตู้ ATM ทั่วสหรัฐอเมริกา ข่าวดียังคงหาโหมเข้ามาสำหรับเหรียญ Shiba Inu เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญ shiba วันนี้ผม Hyaena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyaena รายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลก cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้กับนักลงทุนทุกวัย ได้แลกเปลี่ยนความรู้และแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพชิบะได้ลดอุปทานหมุนเวียนของสกุลเงินดิจิตอลมีมยอดนิยมอันดับ 2 อย่าง Shiba Inu โดยการเผาโทเค็นทุกๆ 24 ชั่วโมง ชิบะจำนวนหนึ่งถูกเผาในความพยายามที่ค่อยๆทำให้ลดอุปทานของชิบะในการหมุนเวียนลดลง และทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากชิบะจำนวนมากถูกเผาทำลายโดยผู้เผาหลายรายทั้งภาคธุรกิจและโปรเจกต์ต่างๆ แต่ราคาของเหรียญชิบะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ทีมงานของโครงการชิบะ Burn Token Burn ได้ประกาศว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการส่ง Shiba Inu จำนวน 180 ล้านชิบะ ไปยังที่อยู่ที่ตายแล้ว คิดเป็นจำนวนจะมีราคาอยู่ที่ 4,793 US ดอลลาร์ในคำสั่งเดียวที่โอนไป เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นักลงทุนคลายความกังวลว่าเมื่อ Picture Entertainment ไม่อยู่แล้ว ผู้ใดจะเป็นเจ้าที่จะทำการเผาเหรียญ Shiba Inu เมื่อวันที่ 4 เมษายนมีรายงานว่า Bitcoin of America เจ้าของตู้ ATM เข้ารหัสลับได้เพิ่ม Shiba Inu หลังจากเพิ่ม Ethereum และ Dogecoin เข้าไปในระบบ ตอนนี้ผู้ใช้งานสามารถซื้อ cryptocurrency เหล่านี้ได้จากตู้ Bitcoin of America พร้อมกับ BTC Dogecoin ถูกเพิ่ม โดยเครือข่ายในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้ราคาของเหรียญมีมพุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้บริษัทยังยอมรับการชำระเงินด้วยการเข้ารหัสลับผ่านบริการ BitPay นอกเหนือจากชิบะแล้วร้านขายเนื้อยังยอมรับ Doge Bitcoin Ethereum Litecoin และ Stablecoin ที่ได้รับการสนับสนุนจาก USD GUSD และ USDC อีกด้วย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ